ครั้งที่ 432
ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ผู้พูดเพ้อเจ้อคือกล่าวไม่ถูกกาละ กล่าวไม่จริง กล่าวไม่อิงอรรถะ ไม่อิงธรรมะ ไม่อิงวินัย กล่าววาจาไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่อ้าง ไม่มีที่สิ้นสุด คือไม่ยอมที่จะยุติด้วยเหตุและผล บายเบียงเลี่ยงไปประการต่างๆ ถ้าว่าอย่างนี้ก็บอกว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็บอกว่าอย่างนี้ ไม่มีการที่จะปรับเหตุกับผลให้ตรงกัน แล้วก็ให้ยุติลงด้วยเหตุและผลจริงๆ ถ้ายังคิดที่ต้องการที่จะให้ธรรมะเป็นไปตามความเชื่อของตนเอง ตามความคิดของตนเอง ก็ย่อมจะมีการขัดแย้ง มีการหลบเลี่ยง มีการหลีกไป ไม่ยอมที่จะรับฟังในเหตุผลจริงๆ แล้วก็ยุติลง สิ้นสุดลงด้วยเหตุและผล เพราะฉะนั้นผู้ที่พูดเพ้อเจ้อนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีการยุติด้วยเหตุผล ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ โดยกาละไม่ควร ส่วนความสะอาดทางวาจาที่เป็นการเว้นจากสัมผัปปลาปวาจานั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ พูดถูกกาละ พูดแต่คำที่เป็นจริง พูดอิงอรรถะ พูดอิงธรรมะ พูดอิงวินัย พูดแต่คำมีหลักฐาน มีที่อ้างอิง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ โดยกาละอันควร ท่านผู้ฟังยังมีสัมผัปปลาปวาจาไหมคะ มีค่ะ ผู้ที่จะละสัมผัปปลาปวาจาได้คือพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงเป็นอย่างไร ยอมรับสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ระลึกรู้ในลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมในขณะนั้น เพื่อจะไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เพราะเหตุว่าการละกิเลสต้องละเป็นลำดับขั้น ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10ประการนี้ คือกายทุจริต3 วจีทุจริต4 มโนทุจริต3 เมื่อลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ ถึงแม้จับต้องแผ่นดิน ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่จับต้องแผ่นดิน ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จับต้องโคมัยสด ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่จับต้องโคมัยสด ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จับหญ้าอันเขียวสด ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่จับหญ้าอันเขียวสด ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จะบำเรอไฟก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จะไม่บำเรอไฟก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้เป็นผู้ประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้เป็นผู้ไม่ประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่ลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่า อกุศลกรรมบท10 ประการนี้เป็นความไม่สะอาดด้วย เป็นตัวกระทำไม่สะอาดด้วย ก็เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10 ประการนี้ นรกจึงปรากฏ กำเนิดดิรัจฉานจึงปรากฏ เปรตวิสัยจึงปรากฏ หรือว่าทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่นจึงมี เวลานี้ มนุษยภูมิปรากฏ นรกยังไม่ปรากฏ เดรัจฉานปรากฏแล้วเปรตวิสัยหรือทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่นจึงมีก็เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10 ประการนี้ ท่านที่สงสัยว่านรกจะมีไหมเปรตจะมีไหมทุคติจะมีไหมเนี่ยนะคะ ถ้าท่านกระทำอกุศลกรรมมากๆภพภูมิเหล่านี้ ก็จะปรากฏเป็นแน่นอน สำหรับกุศลกรรมบท10พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยนัยยะตรงกันข้ามกับอกุศลกรรมบท10พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยกุศลกรรมบท10ประการนี้ เทวดาทั้งหลายย่อมปรากฏ มนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏ หรือว่าสุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่นจึงมี เรื่องของความสะอาด ไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะคะนอกจาก กายวาจาใจ ถ้าเป็นสุจริตก็สะอาดถ้าเป็นทุจริตก็ไม่สะอาด
ผมไปพบในอรรถกถานะครับที่ท่าน อธิบายเรื่องศีลเนี่ย นี่ท่านอธิบายออกมาว่าอย่างนี้ท่านบอกว่า สำหรับปาณาติบาตนี้นะครับ หรืออทินนาทานเนี่ยทั้งสองประเภทเนี่ย กระทำเองบ้าง หรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำบ้างก็นับว่าผิดศีลทั้งสองอย่างนะครับทำเองก็ผิดศีลใช้ให้ผู้อื่นก็ผิดศีลแต่เฉพาะ มุสาวาทนี้ หรือมุสาวาทนี้นะครับท่านบอกว่า เป็นการผิดศีลเฉพาะ ตนเองเท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้มุสาวาทนี่ใช้ผู้อื่นมุสาวาทไม่ได้หรือ แล้วผมก็ยังสงสัยอยู่เช่นอย่างก็ มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ก็บอกเด็กบอกว่านี่ไปบอกเขาว่าไม่อยู่นะ เนี่ยทีนี้ในนั้นท่านระบุว่าเป็น กระทำด้วยตนเองเท่านั้นไอ้ส่วนใช้คนอื่นกระทำเนี่ย ไม่จะถือว่าไม่ผิดศีลหรือยังไงท่านก็ไม่ได้พูดท่านไม่พูดถึงเลยท่านว่าอย่างนี้นะครับไอ้มิจฉาจารนะก็มันของแน่ๆแล้วต้องกระทำด้วยตนเองไม่เป็นปัญหาแต่เฉพาะมุสาวาทนี่สงสัยว่า มันเป็นยังไงกันแน่ครับอันนี้
ไม่ใช่ขัดคอท่านรองนะครับไอ้ที่พูดตะกี้ว่าอะไรมุสาวาทใช้คนอื่นเขาพูดเท็จจะผิดไม่ผิดงั้นใช่ไหม ไอ้นี่ผมอรรถกถาก็ไม่ได้ดูครับ กฎหมายใช้คนอื่นไปโกหกก็ได้ผิดถึงคนโกหก ไปดูประมวลกฎหมายยานะครับ นี่ผมมีอย่างนี้นะอรรถกถาผมไม่ได้ดูเล่มเดียวผมไม่ได้หยิบดูแล้ว แต่ในประมวลกฎหมายมี อย่างว่าเอ้าคุณไปเบิกความเท็จทีไปเบิกถึงเราเหมือนกันนี่อย่างนี้ครับ กฎหมายก็เอาแต่ว่ากฎหมายนี่มันเรื่องในโลกนี้นะครับไอ้โลกปรโลกนะไม่รู้ แต่กฎหมายมันผิดนะใช่เขาไปเบิกความเท็จเนี่ย
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับข้อว่าโดยประโยคะ ได้แก่ปาณาติบาตเป็นสาหัตถิกะบ้าง สาหัตถิกะก็คือกระทำโดยตนเองนะครับเป็นอานัตถิกะบ้างคือใช้ผู้อื่นทำ อทินนาทานก็ฉันนั้น มิจฉาจารมุสาวาทะ การดื่มสุราเป็นสาหัตถิกะคือกระทำโดยตนเองเท่านั้นนี่เขาบอกอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจ
เรื่องของธรรมะเป็นเรื่องละเอียดจริงนะคะและท่านผู้ฟังเนี่ยจะรู้ได้ว่า ถ้าท่านเป็นผู้ที่ใคร่ต่อการละเว้นทุจริตและเป็นผู้ที่ จะขัดเกลาดับกิเลสท่านจะระลึกรู้ในขณะนั้นค่ะ ว่าเป็นมุสาวาทหรือไม่เป็นมุสาวาท เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นมุสาวาท ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องจริงพูดไปแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ได้มุสาวาทไม่มีเจตนาที่จะมุสาวาท ถ้าผู้ใหญ่เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็บอกเด็กคนนี้ให้ไปบอกอีกคนหนึ่งเด็กไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่มีเจตนาที่จะมุสาวาทแต่คนที่รู้ว่าไม่จริง ขณะนั้นนะคะจะรู้ถึงสภาพของจิตที่จะกล่าว อย่างบางคนรับฟังเรื่องอะไรมานะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปเล่าให้คนอื่นฟังคนนั้นไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ไม่รู้ว่าเป็นมุสาวาทเพราะตัวเองไม่มีเจตนามุสาวาท แต่คนที่มีเจตนาที่จะพูดไม่จริงเนี่ยนะคะเป็นมุสาวาทแล้ว แล้วก็ผู้ที่จะขัดเกลากิเลสถ้ารู้ว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรเรื่องไม่จริงเป็นอย่างไร ขณะนั้นสติเกิดจะรู้สภาพของจิตว่าสติเนี่ยค่ะมีกำลังพอที่จะเว้นวจีทุจริต หรือว่าไม่มีกำลังที่จะเว้นวจีทุจริตในขณะนั้นเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ทำให้กระทำทุจริตกรรมที่เป็นมุสาวาทได้ ในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามัค ศีลมยญาณนิเทศวรรณนา แสดงองค์ของสัมผัปปลาปะวาจาว่ามีองค์สองคือ 1. ภารตะยุทธ สิตาหรณา ทินิรัตถกถาปุเรกขารตา การมุ่งที่จะพูดเรื่องไร้สาระ มีเรื่องภารตะยุทธและเรื่องการลักพานางสีดาเป็นต้น 2. ตถารูปิกถากถะนันจะ การพูดคำเช่นนั้น แต่เมื่อบุคคลอื่นไม่ได้ถือเอาคำพูดนั้นกรรมบทก็ไม่ขาด ต่อเมื่อบุคคลอื่นถือเอาคำพูดเพ้อเจ้อนั้นแลกรรมบทจึงขาด และสำหรับโทษน้อยหรือโทษมาก ก็คือถ้าเสพน้อยหมายความว่าไม่ได้พูดเพ้อเจ้อมาก โทษก็น้อยแต่ถ้าเสพมากคือเสพจนคุ้นมีปกติอาจินที่จะพูดเพ้อเจ้อ นั่นก็โทษมาก
ขอให้อาจารย์อธิบายตรงนี้หน่อย คือว่ามุสาวาทก็แปลว่าพูดเท็จ แล้วไอ้สัมภปลาวาจาตะกี้อาจารย์พูดว่า พูดอะไรเป็นเท็จอะไร ที่เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ไอ้เท็จมันก็เท็จแต่นี่สัมภปลามันก็จะไปประพวกเพ้อเจ้อ เล่านิยายไม่รู้จักจบอะไรพวกนี้ไปเลยแต่ว่าไอ้มันมีคำว่าเท็จอยู่ด้วยใช่ไหม ทำไมมันงั้นอ่ะมันควรจะอยู่ในมุสาวาท ในคำเท็จคำเดียว ทำไมมันไปอยู่ในนั้น
สัมผัปปลาปวาจาเป็นคำพูดเกินจริง รำพันต่างๆเกินความจริงไปก็เป็นสัมผัปปลาปวาจา ความจริงวจีทุจริตเนี่ยนะคะ โดยมากแล้วก็จะเป็นไปหลายประการในเรื่องเรื่องหนึ่ง อย่างเวลาที่โกรธ พูดเรื่องที่ไม่จริง เป็นมุสาวาท ก็อาจจะมีการส่อเสียดที่เป็นปิสุนาวาจาและก็อาจจะมีพรุสวาจาด้วย ในขณะนั้น ค่ะและสำหรับสัมผัปปลาปวาจาก็เป็นส่วนเกินที่ไม่จริง คือเกินจริงไป ก็เป็นสัมผัปปลาปวาจา อย่าง องค์ของสัมผัปปลาปวาจาคือภารตยุทธสิตาหรณาทินิรัตถกถาปุเรกขารตา การมุ่งที่จะพูดเรื่องไร้สาระ มีเรื่องภารตยุทธและเรื่องการลักพานางสีดาเป็นต้น จริงหรือไม่จริงคะภารตยุทธกับการลักพานางสีดาเนี่ย เรื่องจริงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับมุสาวาทที่จะหลอกลวงบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้ เป็นคำที่เล่าสืบต่อกันมา เนิ่นนานเป็นเรื่องยืดยาวจริงๆและก็มีการแทรก บทต่างๆซึ่งไม่เป็นประโยชน์เพราะเหตุว่าขณะนั้นผู้ฟังเนี่ยค่ะอาจจะหวั่นไหวไป ด้วยกิเลส ตามข้อความตามเนื้อเรื่องที่ถูกชักพาให้มีความรู้สึกนานาประการเกิดขึ้นซึ่งในขณะนั้นไม่ใช่เรื่องการเจริญสติไม่ใช่เรื่องการอบรมปัญญาไม่ใช่เรื่องการละคลาย เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัมผัปปลาปะวาจา ไม่จริงเหมือนกัน แต่ว่าผู้พูดเนี่ยค่ะพูดในลักษณะของสัมผัปปลาปะวาจา ไม่ใช่มีเจตนาที่จะมุสา แต่ว่ามีเจตนาที่จะกล่าวคำเพ้อเจ้อ คือคำที่ไม่มีประโยชน์แต่ว่า สภาพธรรมะเป็นของจริงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เป็นชีวิตจริง ถ้าผู้ใดจะกล่าวถึงชีวิตถึงสภาพธรรมะถึงเหตุการณ์ในชีวิต ซึ่งชีวิตเนี่ยค่ะอาจจะวิจิตรยิ่งเสียกว่าบทละครหรือว่าเรื่องราวต่างๆซึ่งแต่ละคนสร้างขึ้นให้คนอื่นเข้าใจว่าสภาพชีวิตมีต่างๆกันในโลก แต่ถ้าผู้พูดมุ่งที่จะกล่าวเพื่อประโยชน์เพื่อจะให้เห็นสภาพของธรรมะซึ่งวิจิตรมากและก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่วิจิตรจริงๆในชีวิต วันนี้เป็นอย่างนี้วันต่อไปอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งกลับหน้ามือเป็นหลังมือเป็นชีวิตที่ แปลกไปตามเหตุปัจจัยตามเหตุการณ์ต่างๆถ้าผู้พูดมุ่งที่จะกล่าวเพื่อประโยชน์แก่ธรรมะไม่เป็นสัมผัปปลาปวาจา เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาด้วยนะคะเพราะว่าเจตนาของสัมผัปปลาปวาจานั้นคือ การมุ่งที่จะพูดเรื่องไร้สาระ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ไม่เป็นการขัดเกลา ทำให้เกิดจิตที่หวั่นไหวไปด้วยกำลังของกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลอื่นไม่ถือเอาคำพูดนั้น กรรมบทก็ไม่ขาด ต่อเมื่อบุคคลอื่นถือเอาคำพูดเพ้อเจ้อนั้นแหลกรรมบทจึงขาด และก็โทษน้อยโทษมากก็แล้วแต่ว่าเสพมากเสพน้อย ถ้าประพฤติกระทำอยู่เสมอมากๆบ่อยๆเนืองๆโทษก็มาก แต่ถ้า ไม่ได้ประพฤติ ไม่ได้กระทำมากก็เป็นโทษน้อย มีท่านผู้ฟังเขียนคำถามมานะคะ 2 ข้อ ข้อ 1 รูปกับนามอะไรเกิดก่อน ข้อ 2 จิตกับเจตสิกเกิดดับพร้อมกัน แต่ทำไมมีดวงไม่เท่ากัน ข้อ 1 รูปกับนามอะไรเกิดก่อน ในภูมิที่มีขันธ์ห้ารูปกับนามเกิดพร้อมกันในขณะปฏิสนธิ ทันทีที่ปฏิสนธิจิตเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย กรรมไม่ได้เป็นปัจจัยให้เฉพาะปฏิสนธิจิตเท่านั้นเกิด แต่กรรมเป็นปัจจัยให้รูปเกิดพร้อมกับปฏิสนธิจิตในอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตด้วย เพราะฉะนั้นในขณะปฏิสนธิ ขันธ์ห้าคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เกิดพร้อมกัน จึงกล่าวว่าภูมิที่มีขันธ์ห้าคือรูปขันธ์และนามขันธ์เกิดพร้อมกันเพราะกรรมเป็นปัจจัย ที่รูปใดจะเกิดพร้อมปฏิสนธิจิตนั้นก็แล้วแต่ว่า กรรมอะไรเป็นปัจจัยให้รูปนั้นเกิด แต่ว่า รูปดับช้ากว่าจิต จิตเกิดดับ17ขณะรูปที่เกิดพร้อมกันจึงดับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะรูปเกิดพร้อมกับจิตดวงใดจิตดวงนั้นดับแล้วรูปนั้นยังไม่ดับยังมีอายุต่อไปอีก16ขณะจึงจะดับเพราะว่ารูปแต่ละรูปที่เกิดนั้นมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ เพราะฉะนั้นรูปที่เกิดพร้อมกับจิตดวงใดจะดับช้ากว่าจิตดวงที่เกิดพร้อมกัน ข้อ 2 จิตกับเจตสิกเกิดดับพร้อมกันแต่ทำไมมีดวงไม่เท่ากัน อันนี้คงจะเข้าใจว่าเป็นดวงดวงยังไงยังไงนะคะ แต่ความจริงเป็นนามธรรมค่ะ ถ้าดวงพูดถึงดวงบางคนคิดถึงรูปกลมๆเป็นดวงดวงนะคะ แต่ที่ใช้คำว่าดวงเนี่ยค่ะเป็นภาษาที่ใช้กันมาแต่โบราณหมายความถึงขณะหนึ่งขณะหนึ่งของจิตซึ่งขณะของจิตเนี่ยเร็วมาก และก็ที่กล่าวว่าดวงหมายความถึงประเภท คือจิตทั้งหมดที่เกิดดับสืบต่อกันไม่ว่าจะในภพนี้โลกนี้หรือว่าโลกอื่นภพอื่นก็ตามจะจำแนกออกเป็นประเภทได้89ประเภทหรือ121ประเภทโดยพิเศษ แต่โบราณไม่ใช้คำว่าประเภทโบราณใช้คำว่าดวง ก็เลยสงสัยว่าทำไมจิตกับเจตสิกเกิดพร้อมกันแต่ว่าดวงไม่เท่ากันตามคำถามที่ว่า จิตกับเจตสิกเกิดดับพร้อมกันแต่ทำไมมีดวงไม่เท่ากัน เพราะเหตุว่าจิตแต่ละดวงจะเกิดขึ้นหรือจิตแต่ละประเภทจะเกิดขึ้นนั้นต้องอาศัยปัจจัย เจตสิกก็เป็นปัจจัยให้เกิดจิต เจตสิกทั้งหมดมี52ประเภท และจิตดวงหนึ่งดวงหนึ่งคือประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งที่เกิดนั้นมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยหลายดวงคือหลายประเภท เจตสิก52ประเภทนั้นก็แยกเป็น เจตสิกประเภทที่เป็นอกุศล เจตสิกประเภทที่เป็นโสภณะ และในจิตขณะหนึ่งคือดวงหนึ่งนั้นก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยหลายประเภทหลายดวง ไม่ใช่ว่าจะต้องให้ตรงกันนะคะคือจิตดวงหนึ่งเกิดก็มีเจตสิกดวงหนึ่งเกิดร่วมด้วยไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ในขณะที่จิตขณะหนึ่งเกิดมีเจตสิกหลายดวงคือหลายประเภทเกิดร่วมกับจิตนั้น เป็นปัจจัยให้เกิดจิตนั้น หายสงสัยหรือยังคะ ถ้าศึกษาปรมัตถธรรมโดยละเอียดก็จะเข้าใจชัดเจนขึ้นค่ะ แต่จุดประสงค์ของการบรรยายเรื่องสติปัฏฐานนั้นก็เพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะได้รับประโยชน์ทันทีที่ฟังธรรมะ เพราะเหตุว่ากล่าวถึงสภาพของธรรมะที่ปรากฏให้พิสูจน์ได้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นถ้าอบรมเจริญสติปัฏฐานก็จะหมดความสงสัยในสภาพธรรมะที่ปรากฏ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และถ้าท่านมีเวลาศึกษาท่านก็ศึกษาเรื่องของปรมัตถธรรมประกอบด้วย แต่ต้องทราบว่าจุดประสงค์ของการศึกษาปรมัตถธรรมนั้นเพื่อเกื้อกูลการไม่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรมขณะที่สติระลึกเพราะอาศัยการศึกษาปริยัติ เกื้อกูลด้วย แต่ไม่ใช่ว่าท่านศึกษาปริยัติมากมีความเข้าใจในปรมัตถธรรมมาก แต่ปฏิบัติผิดไม่ตรงกับปรมัตถธรรมที่ศึกษา ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะการศึกษาปรมัตถธรรมไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นการศึกษาเพียงปรมัตถธรรมและก็เวลาที่จะพิสูจน์ธรรมะไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องที่จะให้รู้สภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริง การศึกษานั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยเพราะเหตุว่าไม่เกื้อกูลให้ท่านรู้ว่าปรมัตถธรรมที่ศึกษาแล้วถูกต้องตรงตามความเป็นจริงอย่างไร แต่ถ้าปฏิบัติถูกนะคะก็พิสูจน์ธรรมะที่ได้ศึกษาว่าตรงตามความเป็นจริงทุกประการ
ในสูตรหลายๆสูตรนะครับที่พระพุทธองค์ทรง เตือนพุทธบริษัททั้งหลายนะ บอกว่าขณะที่ประชุมกันเนี่ยถ้าไม่กล่าวธรรมีกถาก็พึงดุษณี เนี่ยหลายๆสูตรมีกล่าวว่าอย่างนี้แยะเลยครับ นี่คงจะหมายความถึงว่าท่านทรง เตือนให้ระลึกถึงว่า ให้นิ่งซะดีกว่าที่จะไปกล่าวไอ้ วจีทุจริตต่างๆตั้ง4ประเภทเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
ถ้าพิจารณาข้อความในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะคะทรงเกื้อกูลให้ละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตและข้อสำคัญก็คือ ให้เข้าใจว่าสัมผัปปลาปวาจานั้นคืออย่างไร เพราะว่ามีมากจริงๆค่ะแล้วก็ผู้ที่จะดับได้ก็คือพระอรหัตตบุคคลเท่านั้นที่ดับได้ แต่ว่าผู้ที่ยังดับไม่ได้ก็ควรที่จะรู้ควรที่จะเข้าใจว่า ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะมีวจีทุจริตอะไรบ้าง ท่านอาจจะเป็นผู้ที่ไม่กล่าวผรุสวาจาไม่กล่าวมุสาวาทไม่กล่าวปิสุนาวาท แต่สัมผัปปลาปวาจาขณะไหนบ้าง ซึ่งทรงแสดงไว้โดยละเอียด เพราะว่าเรื่องของคำพูดเนี่ยค่ะ ลองพิจารณาจริงๆท่านพูดเรื่องอะไรบ้าง บางคนพูดถึงเรื่องตัวเองใช่ไหมคะ ยกตน ข่มท่าน มีมานะมีความถือตนแสดงออกมาทั้งหมดจากคำพูด